หมอปานบอกเรื่องสำคัญการจำกัดโปรตีนที่ถูกต้องในหมาแมวที่เป็นโรคไต
น้องหมาน้องแมวที่เป็นโรคไตนะคะเขาต้องควบคุมปริมาณโปรตีนให้เหมาะสมนะคะจะกินปริมาณโปรตีนแบบน้องๆทั่วๆไปไม่ได้นะคะซึ่งที่สำคัญก็คือโปรตีนที่มีคุณภาพและโปรตีนที่มีคุณภาพเนี่ยต้องมีแร่ธาตุที่เหมาะสมแล้ววันนี้เราจะมาคุยกันถึงฟอสฟอรัสนะคะวันนี้หมอจะมาบอกว่าฟอสฟอรัสคืออะไรข้อดีข้อเสียเป็นยังไงแล้วก็อาหารชนิดไหนที่มีฟอสฟอรัสสูงควรเลี่ยงในน้องที่เป็นโรคไตหรือว่าน้องที่ไม่อยากให้เป็นโรคไตนะคะฟอสฟอรัสคืออะไรฟอสฟอรัสคือแร่ธาตุชนิดหนึ่งที่ช่วยกระตุ้นการทำงานของระบบประสาทแล้วก็ช่วยกระตุ้นการหดเกร็งของกล้ามเนื้อนะคะแล้วก็เป็นโครงสร้างสำคัญของกระดูกและฟันคล้ายๆกับแคลเซียมค่ะข้อดีของฟอสฟอรัสนะคะฟอสฟอรัสช่วยเสริมสร้างและซ่อมแซมกระดูกและข้อต่อและเป็นส่วนสำคัญในการกักเก็บและใช้พลังงานของร่างกายแล้วก็การแบ่งตัวของเซลล์ค่ะข้อเสียของฟอสฟอรัสในปริมาณที่กินมากเกินไปจะมีอาการชาชักกระตุกมีอาการคันปวดเมื่อยกล้ามเนื้อนะคะในน้องหมาน้องแมวที่เป็นโรคไตนะคะจะมีภาวะของเสียคั่งในเลือดร่วมด้วยจะมีอาการอ่อนเพลียหายใจไม่เต็มอิ่มคลื่นไส้แล้วก็อาเจียนค่ะต่อมาหมอก็จะมาบอกว่าอาหารอะไรนะคะที่มีปริมาณฟอสฟอรัสสูงแล้วก็น้องหมาน้องแมวที่เป็นโรคไตควรหลีกเลี่ยงค่ะข้อหนึ่งเครื่องในสัตว์ทุกชนิด สอง ไข่แดง สาม นมและผลิตภัณฑ์จากนม สี่ เนื้อสัตว์เช่นเนื้อหมูแล้วก็เนื้อวัว ห้า ปลาแซลมอนปลาซาดีนปลาทูน่า หก เนื้อสัตว์แปรรูปเช่นลูกชิ้นไส้กรอกแล้วก็แฮมค่ะและทั้งหมดนี้ก็คืออาหารที่น้องหมาน้องแมวที่เป็นโรคไตควรหลีกเลี่ยงนะคะหรือว่าบ้านไหนอยากลดความเสี่ยงในการที่ไม่อยากให้น้องเป็นโรคไตก็สามารถหลีกเลี่ยงได้เช่นกันค่ะถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ส่งต่อความรู้ดีๆให้กับทาสหมาทาสแมวให้เขารู้ว่าอาหารแบบไหนน้องควรหลีกเลี่ยงนะคะเพื่อไม่อยากให้น้องเป็นโรคไตหรือว่าน้องที่เป็นโรคไตแล้วควรหลีกเลี่ยงถ้าใครมีปัญหาอยากพูดคุยกับหมอป่านก็สามารถเมนไว้ที่ใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะคะเดี๋ยวหมอป่านไปพูดคุยด้วยหรือว่าใครอยากคุยกับหมอแบบละเอียดเลยก็ไปที่ ไลน์ แอดได้เลยนะคะ แอท แอล โอ วี อี เอส เอ ที เอส เอ ที ค่ะมีแอดด้วยนะคะวันนี้หมอป่านลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย